อายุ 39 ปวดถ่วงท้องน้อย ฉี่บ่อย มีวิธีแก้ยังไงคะ อาการแบบนี้มักเกิดจากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง เพราะเกิดแรงดันในช่องท้องก็จะเกิดแรงกดที่มดลูกและกระเพาะปัสสาวะค่ะ เมื่อมดลูกหย่อนลงมาก็ทำให้มีอาการปวดถ่วงท้องน้อย และเมื่อกระเพาะปัสสาวะถูกเบียดก็ทำให้ฉี่บ่อยขึ้น ประกอบกับอายุที่มากขึ้นทำให้ฮอร์โมนแปรปรวน เยื่อบุภายในเริ่มแห้งและกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวขึ้นค่ะ วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้น แนะนำให้งดกิจกรรมที่เกิดแรงดันในช่องท้อง ไม่ว่าจะเป็นเบ่งแรง เดินเยอะ ยืนนาน ยกของหนัก ฝึกขมิบเป็นประจำเพื่อให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรง เลือกดื่มน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นและลดเครื่องดื่มคาเฟอีนโดยเฉพาะตอนเย็นและก่อนนอน อย่าลืมรับประทานผักผลไม้เพื่อให้ร่างกายขับถ่ายได้ปกติ จะได้ไม่มีอุจจาระตกค้างไปกดเบียดมดลูกและกระเพาะปัสสาวะค่ะ ถ้าอยากได้ตัวช่วยเสริมสมุนไพรคุณหนูช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี บำรุงภายในของผู้หญิง กดดูรีวิวที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยค่ะ ใครมีอาการฉี่บ่อยปวดหน่วงท้องน้อย อย่าปล่อยไว้จนมดลูกหย่อนนะคะ รีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้เลยค่ะ หมอจะตอบอย่างละเอียดในไลฟ์สดทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา 11:30 น.เป็นต้นไป ถามตอบกันสดๆได้เลยในไลฟ์แล้วเจอกันนะคะ